แก่งคอยเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสระบุรี ที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมด 801 ตารางกิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือในชุมชนแก่งคอยเนี่ยริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักเนี่ยเขาจะปลูกสวนครัว ซึ่งหลักๆก็มีกระชายนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนพืชเศรษฐกิจที่จะส่งไปขายที่ในตลาดในชุมชนได้ แล้วก็ไปตลาดลงที่สระบุรีได้อะค่ะ มันก็เริ่มต้นจากการเป็นพืชในชุมชนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สรรพคุณของมันเนี่ย แล้วก็คนที่สระบุรีเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะชอบความเป็นกระชายพื้นบ้านของแก่งคอยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากๆเลย ก็อีตอนปีที่มีโควิดนะคะ เพราะว่า ตัวนั้นกระชายมันขาดตลาด แหล่งที่ส่งออกกระชายที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเป็นแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็ปลูกกันใหญ่เลยนะคะ แล้วด้วยงานวิจัยงานสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็บอกว่าสรรพคุณของกระชายที่สระบุรีเนี่ยค่อนข้างดี กระชายแก่งคอยเป็นกระชายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่เราจะเห็นความแตกต่างว่าตัวกระชายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกลมทางด้านล่างนะคะ ซึ่งชาวบ้านจะเรียกกันเองว่ากระชายปุ้มนะคะ ซึ่ง ไปมันมีเนื้อแป้งมากกว่านะคะ มีความเข้มข้น มีความหอมมากกว่า แล้วก็มีในเชิงของการสกัดเอาน้ำมันออกมาเนี่ย มันได้น้ำมันที่เป็นน้ำมันหอมของตัวกระชายเนี่ยมากกว่า
ก็คือยายก็จะบอกว่า น้ำกระชายมันเป็นยา มันเป็นสมุนไพร แล้วก็แบบเวลาแบบรู้สึกเจ็บคอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเหมือนคั้น เหมือนเอาไปบดไปคั้นแล้วเอามาให้เรากินอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเป็นซื้อของฝากน่าจะต้องคิดถึงป้าเข็มคนเดียวละค่ะนะคะ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่ตำบลบ้านป่านะคะ เขาจะแปรรูปกระชายนะคะ ครบวงจรเลยนะคะ ตั้งแต่การปลูกเองนะคะ คัดเลือกสายพันธุ์มาแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มกระชายนะคะ แล้วก็เป็นน้ำกระชายคั้นสดนะคะ แล้วก็เป็น กระชายสามรส
แล้วเราก็มาได้แปรรูปทำน้ำกระชาย แล้วก็มีกระชายอบแห้ง กระชายแช่อิ่ม ผลิตภัณฑ์เรามีหลายตัวค่ะ
จริงๆที่นี่เป็นที่รับแขกอยู่แล้วนะคะ Leaf Garden เนี่ยอำเภอแก่งคอยเนี่ยคนที่เข้ามาแก่งคอยเนี่ยก็ถ้าบอกว่าอยากนั่งริมแม่น้ำป่าสักบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยก็จะคิดถึง Leaf Garden นะคะ แล้วแม้กระทั่งคนสระบุรีเองก็แนะนำบอกว่าถ้าเราอยากมานั่งบรรยากาศธรรมชาติริมแม่น้ำป่าสักเนี่ยมาที่ Leaf Garden นะคะ มีทั้งอาหารอร่อยนะคะ ถูกใจนะคะ แล้วก็มีทั้งบรรยากาศสบายๆแบบธรรมชาตินะคะ ในแบบที่มีต้นไม้สูงใหญ่นะคะ แล้วก็มีอากาศที่เย็นสบายนะคะ นั่งพักผ่อนได้อย่างสบายๆค่ะ
จุดเด่นของคาเฟ่เราอะ เราคงความเป็นธรรมชาติ แล้วก็อากาศดี แล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะ <laughs> ถ้าเมนูเด่นเป็นอาหารนะคะ เมนูก็จะเป็นผัดผักหวาน ไข่ แกงเลียง แกงป่า ขนมเค้กก็ตัว signature ของเราก็จะเป็นเค้กมะตูมค่ะ แล้วก็เค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ ที่ลูกค้าสั่งกันเยอะๆ แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มของเราก็จะเป็น เราจะเด่นเรื่องชาค่ะ ชาไทยของเราค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ